เด็กน้อยลาวเติบโตใหญ่โตขึ้นมาอยากไปเรียนอยู่ที่ประเทศไทยเมืองไทยเหตุผลอะไรยังไงในคลิปวิดีโอนี้ทิดแสงมีคำตอบ กราบสบายดีสุขสบายดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอเหมือนเดิมเหมือนเคย ตอนนี้ทุกคนอยู่ที่ซองทิดแสง Channel นั่นเอง ในคลิปวิดีโอนี้ทิดแสงจะนำพาทุกคนมาเจาะลึกเปิดเผยเด็กน้อยลาวมีความใฝ่ฝันเนาะเติบโตขึ้นมานี่อยากไปเรียนอยู่ที่ประเทศไทยเมืองไทยเนาะและเหตุการณ์ของเราจะเป็นจะได้นะก็ไปรับชมก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแต่ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากซองทิดแสงได้เลย ไปสัมภาษณ์เด็กน้อยสองคนพร้อมๆกันเลย ตอนนี้ทิดแสงก็อยู่กับนี่ผู้สัมภาษณ์สองท่านเนาะก็คือเป็นหลานของทิดแสงเองเนาะทุกคนเนาะทิดแสงให้เขาเจ้าเบิ่งคลิปวิดีโอประเทศไทยเมืองไทยบ่อย่างต่างๆเนาะเขาเจ้าอยากมาเข้ากล้องนำทิดแสงถามไปว่าใหญ่มานี่อยากไปเรียนอยู่ไสเนาะ ประเทศลาวหรือประเทศไทยเนาะเขาเจ้าตอบมาว่าทิดแสงถึงกับโอ้โหทะลึงกันเลยทีเดียวเนาะ และอันนี้ก็เป็นหลานผู้ที่หนึ่งเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวจะมาถามเนาะชื่อหยัง
สุที
โอที เนาะเบิ่งกล้องเนาะเบิ่งกล้องชื่อหยัง
โอที
อ๋อชื่อโอทีเฮียนเฮียนห้องหยังแล้ว
ปสาม
หกปสาม
โอ้คนได้เฮียนเฮียนอยู่ห้องปสามเนาะทุกคนเนาะเฮียนห้องปสาม เซ็งปีนี้ได้ที่หยังเซ็งปีนี้ได้ที่หยัง
ที่หนึ่ง
โอ้ ได้ที่หนึ่งเนาะทุกคนเนาะบ่ธรรมดาเนาะอีหลีเนาะที่แซเนาะหลานที่แซงนี่ก็คือเฮียนค่อนข้างว่าเก่งอยู่เนาะ เซ็งปสามปีนี้ได้ที่หนึ่งเนาะเดี๋ยวจะไปถามเนาะคนต่อไปเนาะอันนี้เป็นอ้ายผู้นี้เป็นน้องเนาะเป็นหลานที่แซงเองเนาะ ชื่อหยัง
สุภสิทธิ์
เบอร์กล่องไงเนาะทักทายแฟนคลับ เอฟ ซี ชื่อหยังวะ
ภูสิทธิ์
อ๋อชื่อภูซิดเนาะทุกคนเนาะเฮียนห้องหยังละ
หกปสาม
เฮียนห้องอนุบาลสามทุกคนอนุบาลสามปีนี้ได้ที่หยัง
ที่หนึ่ง
โอ้โหบ่ธรรมดาทุกคนเนาะอันนี้อนุบาลสามอันนี้ปสามเนาะทุกคนปีนี้นี่เซ็งได้ที่หนึ่งเนาะ ที่แสงเองเนาะก็จะ มีของขวัญรางวัลให้เล็กน้อยเนาะสำหรับผู้ที่ว่าเฮียนเก่งเนาะ แล้วที่แสงมาถามเพื่อนว่าแบบเฮียนเก่งแบบนี้ใหญ่มานี่อยากไปเฮียนอยู่ประเทศใดเนาะลองประเทศลาวบ่หรือประเทศอื่นๆบ่ ที่แสงให้เขาเจ้าเลือกเนาะ แล้วเขาเจ้าก็ตอบแบบนี้เนาะเขาจะไปถามเขาเจ้าอีกทีนึงเนาะเดี๋ยวนี้ก็เฮียนก็เก่งเนาะเดี๋ยวนี้ก็อ่านได้เขียนเป็นเนาะทุกคนเนาะปสามนี่อ่านได้เขียนเป็นแบบเบื้องต้นเนาะก็บ่ได้ว่าเป็นลายมาได้เนาะก็สมกับว่าได้ที่หนึ่งนั่นแหละเนาะ แล้วที่แสงจะมาถามเนาะหลานเนาะโอทีว่านี่ใหญ่มานี่ เก่งแบบนี้ใหญ่มานี่อยากไปเรียนอยู่ไส
อยากไปเรียนไทย
อยากไปเรียนอยู่ไทย
อืม
โอ้โหอันนี้แหละที่แสงตะลึงทุกคนเนาะ ถามหน่อยเนาะจากที่อาจจะซึมซับจากที่แสงให้เขาเบิ้งบอกว่าโอ้ยแนวนี้เนาะเบิ้งประเทศไทยเนาะเขาเจ้าซึมซับว่าใหญ่มาอยากไปเรียนอยู่ที่ประเทศไทยกันเลยทีเดียวเนาะเป็นยังอยากไปเรียนอยู่ประเทศไทยหนึ่งเหตุผลที่หนึ่งเป็นหยัง
ห้องเจริญ
หืม
เจริญ
เจริญ โอ้เพิ่นบอกว่าเจริญเนาะทุกคนเนาะบอกว่าประเทศไทยนี่เจริญสอง
ข้างดินลาย
เครื่องเล่นหลายก็คือมันจะเห็นเนาะมันเด็กน้อยต่างๆเนาะที่แสงให้เบิ่งเนาะก็คือเครื่องเล่นหลายแบบเพิ่นมาก็เลยติดประเทศไทยเนาะสาม
ครูสอนดี
โอ้เพิ่นบอกว่าเพิ่นเบิ่งอ่ะระบบการสอนครูประเทศไทยสอนเพิ่นว่าครูในประเทศไทยนั่นสอนดีสี่
คนไทยใจดี
ต่อให้ให้ให้เพิ่นฟังอีกทีนึง
คนไทยใจดี
อ๋อสี่ก็คือคนไทยใจดี และข้อสุดท้ายเนาะจะถามเพิ่นข้อสุดท้ายเนาะข้อที่ห้าเนาะเหตุผล
ยกสูงการศึกษา
โอ้ข้อที่ห้าเพิ่นบอกว่าประเทศไทยยกสูงการศึกษาประมาณนี้เนาะเดี๋ยวจะมาสรุปตามหลังไปถามอีกหลานเป็นน้องชายของเพิ่นเนาะว่าแนวใดใหญ่มาอยากไปเรียนอยู่ไส
เรียนอยู่ไทยเรียนอยู่ประเทศไทย
อ๋อเหตุผลสาเหตุก็เป็น
แม่
และนี่ก็คือห้าเหตุผลเนาะที่ว่าเนาะหลานที่เชงเนาะอยากไปเรียนแบบเด็กหน่อยและน้อยๆนี่ปสามก็อนุบาลสามเนาะจากการที่เขาซึมซับเนาะที่แสงเจ้าเบิ่งว่าประเทศไทยเป็นนั่นนี่เขาสอนเป็นนั่นนี่เนาะเพิ่นก็บอกว่าใหญ่มาเนี่ยอยากไปเรียนอยู่ที่ประเทศไทยกันเลยทีเดียวเนาะห้าเหตุผลเนาะทุกคนที่อยากไปเรียนประเทศไทยหนึ่งเพิ่นมองว่าประเทศไทยนี่เจริญเนาะ
เปิดเพลงดีกว่า
ประเทศไทยนี่เจริญ ประเทศไทยมีความเจริญศรีวิไลเนาะบ่ว่าจะเป็นเมืองหลวงบ่กรุงเทพมหานครบ่แล้วก็เขตจังหวัดต่างๆเนาะให้เขาเจ้าได้เบิ่งไปเนาะและสองมาเพราะว่ามีเครื่องลิ้นหลายทุกคนเนาะเครื่องลิ้นในที่นี้ก็เป็นเครื่องลิ้นเด็ดเนาะบ่ว่าจะเป็น
ดอก แม่เพิ่งมีแหวนแท้
สระบ่ศาลาบ่บ่ว่าจะเป็นแบบในแบบที่เดินเนาะเดินของโรงเรียนบ่เนาะทุกคนเนาะมีบอลให้เด็กน้อยเล่นขึ้นลงขี่ลงอย่างต่างๆนะเครื่องเล่นเด็กน้อยหลายและท่านั้นก็มีเครื่องเล่นรถบ่อื่นๆนี่หลายแล้วก็เจ้าเฮียนแล้วก็อยากไปเฮียนเนาะและสามก็คือครูเนาะประเทศไทยคนไทยนี่ก็จะว่าสอนดีเพิ่นเบิ่งว่าในการศิษย์สอนของคนไทยประเทศไทยเนาะที่ได้แสดงให้เขาเจ้าเบิ่งก่อนหน้านี้นะว่าโอ้เขาว่าสอนดีสอนคักแท้เนาะให้นักเรียนนี่เข้าใจง่ายหั้นนะเนาะและสี่มาคือบอกว่าอันคนไทยนี่เป็นมิตรเนาะแบบว่าเป็นกันเองมักยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะบ่มีพิษบ่มีภัยต่างๆนะให้เขาเจ้านี่ชอบมักคนไทย แล้วข้อที่ห้าเขาเจ้าบอกว่า ประเทศไทยนี่ยกสูงการศึกษาเนาะขนาดนี้ทุกคนเนาะถึงกับขนาดนี้ได้เนาะคือหลานเนาะสองคนนี่เนาะที่เขาเจ้านี่ มีแนวความคิดแบบนี้เนาะทุกคนเนาะที่ว่าอยากไปเรียนอยู่ที่ประเทศไทยเมืองไทยเนาะ
นั่นก็เฮ็ดน้ำมันน่ะ
ก็เลยต้องมาอัดคลิปเนาะให้สังคมได้เห็นเนาะโอ้บ่ธรรมดาเนาะเนาะหลานน้อยทั้งสองคนเนาะจากเหตุการณ์นี้ให้เขาเบิ่งเนาะถึงกับอยากไปเรียนอยู่ประเทศไทยเมืองไทยกันเลยทีเดียวและอยากไปเรียนอยู่ประเทศไทยแล้วเนาะที่แสงก็อยากจะถามต่อไปอีก บาทหนึ่งเทื่อหนึ่งว่าว่าใหญ่มานี่อยากไปเรียนอยู่ประเทศไทยแล้วเนาะและอยากเป็นหยังบัดนี้เมื่อเรียนจบ
เป็นตำรวจ
ป่าโถเนาะอยากเป็นตำรวจเนาะ ผู้กกอยากเป็นตำรวจผู้ที่สอง
เป็นทหาร
เอ๊ะ
เป็นทหาร
อยากเป็นทหารเพื่อนนะทุกคนโอ้โห นี่เป็นกองบัญชาการคนหนึ่งตัวนี้เนาะเนาะคนนี้อยากเป็นตำรวจคนนี้อยากเป็นทหารเพื่อนนะ บ่ธรรมดานะทุกคนเนาะเนาะอันนี้ก็เป็นมุมมองที่ว่า หลานที่แสงเองเนาะทุกคนเนาะที่เขาเจ้า ที่แสงเฮ็ดคลิปซึมซับต่างๆเนาะเขาเจ้าก็ได้เบิ่งนำเนาะเขาเจ้าเห็นว่าโอ้อันนี้ประเทศหยังเขาว่าเจริญแท้เขาพัฒนาแท้นะ แต่ก็ให้เขาเจ้าเบิ่งว่าการศึกษาในประเทศไทยเนาะให้หลานน้อยเบิ่งว่าโอ้เขาเจ้าเรียนแบบนี้เด้อเรียนแบบนี้เด้อในครูสอนแบบนี้เด้อและเขาเจ้าก็ มีความคิดเลย อยากไปเรียนอยู่ประเทศนี้ว่าซั่นที่แสงก็บอกว่าประเทศนี้คือประเทศไทยใดเขาเจ้าก็บอกว่า ประเทศไทยบอกอยากไปเนาะอยากไปเรียนว่า เหตุผลสาเหตุก็ตามที่เขาบอกมาแหละแล้วเสร็จก็ถึงกับอึ้งเลยเนาะทุกคนเนาะอึ้งเลยว่าเขาเจ้าคิดได้ว่าจะได้เนาะเขาเห็นแล้วเขาก็ประมวลผลได้เลยเนาะอันนี้คือ เด็กอนุบาลสามอันนี้เด็กปสามเนาะ อึ้งกันเลยทีเดียวบอกว่า
นี่ประสบ
หนึ่ง อย่างประเทศไทยเจริญว่า สองก็คือของเล่นหลายเครื่องเล่นหลายต่างๆเนาะสามก็คือครูไทยนี่สอนดีสี่ก็คือแบบประเทศไทยนี่ยิ้มแย้มแจ่มใสต่างๆเนาะแบบว่าคนไทยใจดีเนาะก็เป็นกันเองเนาะแบบเป็นมิตรบ่เป็นภัยและที่ที่ห้าเพิ่นว่าว่าประเทศไทยนี่ยกสูงการศึกษา
เขาประสบ อยู่ประวัติ
นี่คือเหตุผลที่เพิ่นเด็กน้อยปสาม คิดออกมาเนาะ และคลิปวิดีโอนี้เนาะที่แสงก็จะขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้แล้วทางผู้ชมทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอมีความคิดเห็นใดๆก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอได้เนาะที่แสงก็ต้อง หาเงินให้ได้หลายๆเนาะเพราะเพื่อจะส่งหลานสองคนนี้ไปเรียนอยู่ที่ประเทศไทยเพราะว่าความฝันของเจ้ามุ่งมั่นเนาะบางคนอยากเป็นตำรวจบางคนอยากเป็นทหารเนาะจุดประสงค์คือ ใหญ่โตขึ้นมาอยากไปเรียนอยู่ประเทศไทย และคลิปวิดีโอนี้เนาะที่แสงพบกับหลานสองคนก็จะขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ต้องขอขอบคุณขอบอกขอบใจหลายๆคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอแต่ต้นจนจบเนาะพบกันในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีคร
สบายดั
บ
ี